สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะลาวสามัคคีเนาะพี่น้องวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ FC ค่ะ วันอาทิตย์นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านคะ สำหรับวัน เราไปดูวันที่ 22 ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 22 ใจให้เด่น 7 และ 0 นะคะทุกคนใจจับคู่หลุดหมดเลยนะคะพี่น้องมา0 4 0 5 0 พี่น้องขา0มาบนเลข เด้ง2บนล่างเลยนะคะทุกคนเด้ง2เด้งนะคะทุกคนเลข0เลข7หลุดเลขเด่นประจำวัน7กับ2หลุดหมดนะคะทุกคนเมื่อวานนะคะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ 23 เจก็ขอให้ FC โชคดีเหมือนเดิมถ้า FC ชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบ FC ก็เลื่อนผ่านนะคะพี่น้องสังเกตเบื้องเอาพี่น้องคะปัจจัยเป็นของท่านเองนะคะแอดมินเป็นผู้วางแนวทางให้เท่านั้นนะคะทุกคน สำหรับเลขเด่นประจำวันสำหรับเด่นแยกที่คำนวณได้นะคะทุกคนมือนี้ใจร้อยพี่น้องเอ้ยแอดมินก็ได้ ขอโทษขออภัยนะคะเด่นอยู่ที่3และ6ค่ะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะมีเข้ามีหลุดทุกวันถ้า FC ไม่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยถ้าชอบตัวเด่นนะคะทุกคนมาดูกันค่ะ3นะคะ30 03 34 43 35 53 36 63 6ค่ะ60 06 64 46 61 16 65 56นะคะ FC ขา คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่3663นะคะพี่น้องอยู่ที่3663คู่ที่ชอบ1คู่นะคะทุกคนค่ะมือนี้จะมาก6006นะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบเลข0วันนี้นะคะ ทุกคนมี 0110 0660 0440 สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ อีกครั้ง 0110 0440 0660 เลข0เมื่อสักครู่นี้สามารถใช้ได้ทั้งวันในวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนถ้าชอบนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านบางวันก็บอกบางวันก็ลืมด้วยพี่น้อง เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข1และ6นะคะ เบิ้ลประจำวันคือ11นะคะ เลข1กับเลข6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ มาดูกันค่ะทุกคน เด่นแยกวันนี้อยู่ที่3และ6เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น3113 3663 3113บริจับให้จับได้3663เป็นคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน6ค่ะ6116 66 6116เป็นเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน66ก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องส่วน30 03 3443 3553 6446 6556ใจหาความน่าจะเป็นจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้วางไว้ให้และความน่าจะเป็นของเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะทุกคนกะมีเข่ามีหลุดพี่น้องมักก็ค่อยตามบ่มักให้ผ่านพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่23 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุขุสุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ